ทีนี้ของที่ประหลาดประหลาดในคัมภีร์วิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษาจารย์นั้นยังมีอีกบางเรื่องดังที่ผมพูดเมื่อตะกี้นี้ เรื่องปฏิจจสมุปบาทคร่อมสามชาตินี้ก็เรื่องหนึ่งแล้ว เราพูดกันเข้าใจแล้ว ทีนี้ก็เรื่องที่ท่านอธิบายอะไรๆในพุทธศาสนา กลับกลายเป็นพราหมณ์ไปอย่างนี้ มันมีอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นเรื่องโลกหรือเรื่องโลกวิทู เมื่อท่านอธิบายบทโลกวิทูซึ่งเป็นพระพุทธคุณบทนี้ท่านอธิบายโลกแบบโลกอย่างพราหมณ์ไปหมด ตามที่เขาพูดกันอยู่ก่อน ท่านไม่อธิบายโลกอย่างที่พระพุทธเจ้าอธิบาย โลกอย่างพระพุทธเจ้าอธิบายนั้นท่านอธิบายว่า โลกก็ดีเหตุให้เกิดโลกก็ดีความดับสนิทแห่งโลกก็ดีทางให้ถึงความดับสนิทแห่งโลกก็ดี ตถาคตได้บัญญัติไว้ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งที่ยังเป็นเป็นที่มีสัญญาและใจ ข้อนี้หมายความว่า ในร่างกายที่ยาววาหนึ่งเท่านั้นมีทั้งโลกมีทั้งเหตุให้เกิดโลกมีทั้งความดับสนิทแห่งโลกและทำให้ถึงความดับสนิทแห่งโลก คือพรหมจรรย์ทั้งหมดอยู่ในร่างกายที่ยาววาหนึ่งและเป็นร่างกายที่ยังเป็นเป็นอยู่ ตายแล้วไม่มี ในร่างกายที่มีชีวิตมีความรู้สึกปกตินี้ในนั้นมันมีครบ พระพุทธเจ้าท่านเป็นโลกวิทูเพราะท่านรู้โลกอันนี้เพราะว่าโลกอันนี้คืออริยสัจทั้งสี่ โลกเหตุให้เกิดโลกความดับสนิทของโลกทางให้ถึงความดับสนิทของโลกมันคือเรื่องอริยสัจ ถึงทีจะอธิบายโลกวิทูให้พระพุทธเจ้าหรือถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธโฆษาจารย์ท่านไม่อธิบายโลกอย่างนี้ ที่ท่านอธิบายนั้นผมว่ามันไม่เป็นพุทธคือท่านไปอธิบายโลกอย่างที่เป็นโอกาสโลก เหมือนที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องปรัมปราในไตรภูมิพระร่วงอะไรทำนองนั้น มันมาจากความเชื่อปรัมปราของพวกพราหมณ์ว่าโลกกลมเท่าไรกว้างเท่าไรยาวเท่าไรจักรวาลโตเท่าไรแผ่นดินหนาเท่าไร น้ำหนาเท่าไร ลมหนาเท่าไรเขาพระสุเมรุสูงเท่าไรเขาบริวารสูงเท่าไร หิมวันใหญ่เท่าไร ต้นว่าใหญ่เท่าไร ไม้ประจำโลกเจ็ดต้นเป็นอย่างไร ดวงอาทิตย์ขนาดเท่าไร ดวงจันทร์ขนาดเท่าไร ทวีปอีกสามทวีปใหญ่เท่าไรเป็นต้น นี้มันไม่ใช่เรื่องของพุทธเลย อธิบายโอกาสโลกอย่างนี้เพื่ออธิบายคำว่าโลกวิทูว่าพระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้อย่างนี้ นี่ผมไม่เชื่อเลย นี่ขอให้คิดดูอธิบายโอกาสโลกอย่างนี้มันเป็นเรื่องของพราหมณ์เรื่องของฮินดูเก่าก่อนพุทธกาล ทีนี้พออธิบายขึ้นมาถึงสัตว์โลกท่านก็ไปอธิบายเรื่องว่า คือสัตว์ทั้งหลายมีอินทรีย์ต่างกันมีธุลีในในตาน้อยบ้างมากบ้างอินทรีย์กล้าอ่อนบ้างรู้ง่ายบ้างรู้ยากบ้างเป็นภัพพะบ้างเป็นอภัพพะบ้างไม่มีโลกอริยสัจสี่เลย พออธิบายถึงสังขารโลกท่านอธิบายแต่เพียงว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนามรูปเรื่องเวทนาเรื่องอาหารเรื่องอุปาทานเรื่องอายตนะเรื่องวิญญาณฐิติเรื่องโลกธรรมแปดเรื่องสัตตาวาสเก้าเรื่องอายตนะสิบและอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอย่างนี้ มันมีแต่เรื่องอย่างนี้ไม่มีเรื่องอริยสัจซึ่งอธิบายโลกครบทั้งสี่ความหมาย เพราะเหตุดังกล่าวมานี้จึงถือว่า พระพุทธโฆษาจารย์อธิบายคำว่าโลกวิทูนี้เป็นพราหมณ์โต้งๆเสียเป็นส่วนใหญ่แล้วที่อธิบายเป็นพุทธบ้างก็กระเซ็นกระสายไม่ตรงตัวโลกทั้งสี่ความหมายคือโลกอย่างหนึ่งเหตุให้เกิดโลกอย่างหนึ่งความดับสนิทของโลกอย่างหนึ่งทางให้ถึงความดับสนิทของโลกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งพร้อมทั้งสัญญาและใจที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเองตรัสแล้วตรัสอีก เมื่อท่านอธิบายอย่างนี้ผมว่าโลกวิทูตามแบบของพระพุทธโฆษาจารย์อย่างนี้ไม่เป็นพุทธสมตามที่ว่าเป็นหัวใจของเรื่อง ที่แท้นั้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่แหละเป็นเรื่องอธิบายโลกอธิบายเหตุให้เกิดโลกอธิบายความดับสนิทของโลกทางให้ถึงความดับสนิทของโลกไว้ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่ง ข้อนี้หมายความว่า เรื่องปฏิจจสมุปบาทฝ่ายสมุทัยวาระก็ดีฝ่ายนิโรธวาระก็ดีมันมีอยู่ในคนที่ยังเป็นๆที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ คนยังเป็นๆยังไม่ตายยาวประมาณวาหนึ่งนี้มีปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายสมุทัยวาระทั้งฝ่ายนิโรธวาระอยู่ในนั้นแล้วไม่มีทางที่จะเป็นอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลอะไรได้ ทีนี้ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ว่าทำความยุ่งยากเช่นจตุปาริสุทธิศีลหรือศีลสี่อย่างนี้ก็ไม่เคยพบในที่อื่นนอกจากในคัมภีร์ของพระพุทธโฆษาจารย์ ท่านไปดึงเอาอินทรีย์สังวรมาเป็นศีลข้อหนึ่งแล้วทำให้นักเรียนเรียนลำบาก แล้วไปดึงเอาอาชีวะปริสุทธิมาเป็นศีลข้อหนึ่งซึ่งทำความลำบาก แล้วไปดึงเอาปัจเจเวกปัจจัยทั้งสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชมาเป็นศีลอีกข้อหนึ่ง มันทำให้เป็นศีลที่มีความก้าวก่ายกันยุ่งไปหมด ลำบากแก่การศึกษาที่มีหลักมีเกณฑ์การบัญญัติศีลอย่างนี้ไม่มีในพระบาลีมีแต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคของพระพุทธโฆษาจารย์อย่างนี้เป็นต้น เรื่องอื่นๆเช่นเรื่องนิพพานสองอธิบายอย่างพระอรหันต์ตายแล้วจึงจะเป็นอนุปาทิเสสนิพพาน พระอรหันต์ที่ยังเป็นอยู่เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน นี้ยืนยันมากในคัมภีร์วิสุทธิมรรค แล้วก็ไม่ตรงตามพระบาลีในพระไตรปิฎก เช่นในอิติวุตกะเป็นต้น มีเรื่องหลายเรื่องที่ว่าเราไม่อาจจะเห็นด้วยกับพระพุทธโฆษาจารย์นี้ ผมไม่เห็นด้วยเต็มทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีส่วนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าปรับกันไม่ได้อย่างนี้ นี่ผมพูดมากไปก็ถูกด่าโดยผู้ที่เขาถือว่าพระพุทธโฆษาจารย์เป็นพระอรหันต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราแอบมาพูดกันแต่พวกเราก็เอาไปวิจารณ์ดูไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ต่อไปนี้จะพูดถึงเหตุผลที่ว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่ใช่เรื่องที่คร่อมสามชาติแน่ แล้วมันมีเหตุผลอย่างไร มันมีเหตุผลมากเหลือเกิน ข้อหนึ่งเหตุผลอันแรกที่เกี่ยวกับภาษาคนภาษาธรรมนั่นเอง ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่ภาษาคนแน่ ตะกี้ก็พูดทีหนึ่งแล้ว ถ้าเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นภาษาคน เรื่องก็จะเป็นไปว่า พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วจะต้องสิ้นพระชนคาต้นโพนั่นเอง พออวิชชาดับสังขารดับวิญญาณดับนามรูปก็ดับ ก็ตายกันที่ตรงนั้นเองนี่แหละคือข้อที่แสดงว่า เรื่องปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่คำพูดในภาษาคน อวิชชาดับสังขารดับวิญญาณดับนามรูปดับพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้สิ้นพระชนที่ตรงนั้น ยังอยู่ต่อไปอีกสี่สิบห้าปีสอนพวกเรา คำที่ใช้ในภาษาปฏิจจสมุปบาทนั้นไม่ใช่ภาษาคนอย่างนี้เอง ถึงแม้ปฏิจจสมุปบาทในฝ่ายเกิดก็เหมือนกัน อวิชชาเกิดสังขารเกิดวิญญาณเกิดนามรูปเกิดอย่างนี้มันไม่ใช่เกิดอย่างภาษาคนเพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสยืนยันว่าเมื่อเวทนาเกิดเป็นนันทิแล้วเกิดตัณหาอุปาทานภพชาติ คนก็ไม่ได้ตายทางร่างกายคนก็ไม่ได้เกิดทางร่างกาย คนคนนั้นก็ยังเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในใจของเขานั้นมีเกิดมีดับมีตัวกูเกิดมีตัวกูดับ ฉะนั้นคำว่านามรูปในกรณีนี้มันหมายถึงนามรูปในภาษาธรรม นามรูปภาษาคนคือกายกับใจที่เรามีกันอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเกิดแล้วตั้งอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภาษาปุถุชนอย่างยิ่งว่าเกิดแล้วตั้งอยู่ตลอดเวลา ภาษาปรมัตถ์เฟ้ออภิธรรมเฟ้อก็ว่าเกิดทียิบอยู่ทุกขณะจิต แต่ภาษาพระพุทธเจ้าที่เป็นภาษาธรรมแท้เกี่ยวกับเรื่องนี้กล่าวว่า เกิดอยู่ทุกทีที่กระทบอารมณ์ทางอายตนะ แล้วก็มีอวิชชาเป็นเจ้าเรือน จนกว่าจะดับไปด้วยกันครั้งหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ถ้าถือเอาโดยภาษาคนตลอดสายของปฏิจจสมุปบาทแล้ว ในสายหนึ่งนี้จะมีเกิดสองหน เลยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ได้ นั่นแหละทำให้ต้องอธิบายเป็นสามภพสามชาติต่อไป จนเป็นสัสสตทิฏฐิ นี่แหละภาษาคนกับภาษาธรรมต่างกันอย่างนี้